วันนี้พี่ม่อนพาเพื่อนๆมาดูแสงสีอันสวยงามค่ะ นี่ จังหวัดระยองค่ะ เราก็มีแสงสีสวยงามเหมือนกันนะคะ เขาจัดไว้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วค่ะ แต่พี่ม่อนยังไม่มีโอกาสได้มาถ่ายนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ตั้งใจมาถ่ายตั้งแต่ก่อนปีใหม่นะคะ จนป่านนี้ก็ยังไม่ได้ถ่ายนะคะ สวยมากๆค่ะ เห็นไหมคะ นี่ ว้าว สวยงามมากๆเลยค่ะ มีหลายสีมากเลยนะคะ มีสีเขียว สีน้ำเงิน สีชมพู สีเหลืองทองนะคะ แล้วก็สีเงิน สวยมากๆค่ะ
ครับเข้าไปแวะคุยถามได้ ครับ
นี่เลยค่ะ พี่ม่อนเห็นเพื่อนๆลงรูปกัน เยอะแยะเลยนะคะ ส่วนพี่ม่อนเองยังไม่มีโอกาสได้มาถ่ายสักทีหนึ่งนะคะ เพราะว่ายังไม่ว่างนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ว้าว สวยมากๆค่ะ ดูแสงไฟไปด้วยกันนะคะ สวยมาก
ปวดเยี่ยวว่ะไอ้เหี้ย